สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ คิตตี้ DIY อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้คิตตี้จะพามาทำกระทงดอกบัวจากหัวปลีนะคะ หัวปลีหัวปลีค่ะ สวยๆเหมือนดอกบัวอย่างนี้เลยค่ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ และหัวปลีที่คิตตี้ใช้วันนี้นะคะ เป็นหัวปลีตองตานีนะคะ ของหัวปลีของต้นกล้วยตานีค่ะ จะเป็นส่วนของด้านในนะคะ ส่วนสีแดงคิตตี้จะแกะออกไปใช้ทำกระทงแบบอื่นค่ะ ตัวนี้จะเหลือเฉพาะแกนด้านในสีเขียวอ่อนแบบนี้เลยค่ะ วันนี้คิตตี้ใช้หัวปลีไปทั้งหมดหกหัวค่ะ แต่ทำเป็นสองกระทงนะคะ ส่วนสีแดงจะทำอีกกระทงอีกหนึ่งใบนะคะ ในส่วนที่อ่อนคิตตี้จะนำมาทำกระทงตรงนี้ค่ะ และส่วนด้านในหัวเล็กๆเลยที่ใช้ไม่ได้ก็เราเอาไปรับประทานได้นะคะ ตัวนั้นจะแกะไม่ได้เลยจะแตกเลยค่ะ ถ้าเราแกะ เราแกะเท่าที่เราแกะได้นะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำกระทงในวันนี้นะคะ อย่างแรกเป็นฐานกระทงค่ะ ต่อมาเป็นหัวปลีที่แกะออกแบบนี้แล้วนะคะ คิตตี้แกะแล้วก็จะลำดับสีเรียงสีไว้นะคะ จากชั้นในมัดด้านนอกสีจะเข้มขึ้นนะคะ ต่อไปจะเป็นลูกกล้วยหรือดอกกล้วยขนาดเล็กที่อยู่ในหัวปลีของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นไม้จิ้มฟันค่ะ ตะปูเข็มค่ะ กรรไกรค่ะ และต่อไปจะเป็นเกสรดอกบัวหลวงค่ะ คิตตี้เอากลีบออกเหลือแค่เกสรแบบนี้นะคะ และต่อไปก็เป็นธูปและเทียนค่ะ ตัวนี้เป็นเทียนน้ำเต้านะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนและวิธีการทำกระทงของเรานะคะ ขั้นตอนแรกเลย คิตตี้จะติดเกสรดอกบัว แล้วก็ตรงลูกกล้วยหรือว่าเกสรกล้วยตัวนี้นะคะ เข้าไปก่อน วัดระดับตรงกลางคิตตี้จะใช้เทียนน้ำเต้าตั้งตรงกลางนะคะ วัดไปก่อนกะไว้นะคะ ต่อไปคิตตี้ก็จะใช้ดอกเกสรของบัวหลวงติดรอบนะคะ โดยใช้ไม้จิ้มฟันเสียบค่ะ เราจะเฉลี่ยพื้นที่ให้เท่ากันนะคะ ตอนนี้คิตตี้มีแค่หกดอก ถ้าเกิดใครมีเยอะก็สามารถติดเรียงให้เต็มเลยก็ได้นะคะ โอเค คิตตี้ก็จะเอาเทียนออกก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปคิตตี้ก็จะใช้ ลูกกล้วยตัวนี้หรือดอกกล้วยนะคะ มาติด ติดเป็นเกสรตรงนี้เลยค่ะ ติดโค้งเข้าไปหาตรงกลางนะคะ ตอนที่คิตตี้แกะคิตตี้ก็จะแยกไว้นะคะ กลีบ ลูกกล้วยนะคะ ตรงที่ชั้นในก็จะมีขนาดเล็กและชั้นนอกก็จะเริ่มแบบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ คิตตี้จะแยกขนาดไว้ ด้านนอกสุดก็จะดอกจะบานแบบนี้เลยนะคะ คิตตี้จะติดจนหมดเลยนะคะ จะได้สามชั้นนะคะ ชิ้นไหนที่มีขนาดใหญ่ตรงก้านตรงนี้นะคะ คิตตี้ก็ตัดทิ้งเลยนะคะ ว้าว ตอนนี้เกสรของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เกสรเราฟูฟ่องเยอะมาก ต่อไปจะเป็นวิธีพับกลีบดอกบัวของเรานะคะ เราใช้ไส้ด้านในสุดของหัวปลีนะคะ จับมากางออกแบบนี้เลยค่ะ เอาฝั่งโคนไว้ทางขวามือนะคะ แล้วก็พับเฉียง พับเฉียงมาฝั่งขวาแบบนี้ค่ะ และพับทบลงไปแบบนี้เลยค่ะ พับแค่สองครั้งเท่านั้นนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็จะได้กลีบบัวแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะนำไปติดกับกระทงของเราค่ะ พับเฉียงมาฝั่งขวาค่ะ แล้วก็พับทบลงค่ะ ส่วนโคนของหัวปลีเราจะตัดทิ้งก็ได้นะคะ ถ้ามันยาวเกินไป โอเค และตอนนี้กลีบกระทง กลีบบัวชั้นแรกของคิตตี้เสร็จแล้วนะคะ คิตตี้ก็จะติดต่อไปชั้นที่สองที่สามไปเรื่อยๆนะคะ โดยสับหว่างกันตรงกลางตรงนี้นะคะ ติดลดระดับลงมานิดนึงนะคะ และต่อไปคิตตี้ก็จะติดชั้นที่สามคาดว่าน่าจะเป็นชั้นสุดท้ายนะคะ เพราะว่ากลีบหัวปลีของเราใกล้จะหมดแล้ว ตอนนี้หัวปลีของคิตตี้ยังเหลืออยู่นะคะ คิตตี้ก็เลยว่าจะติดอีกชั้นหนึ่งเป็นชั้นที่สี่นะคะ ติดให้หมดหมดเลย มีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ โอเค ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้คิตตี้ก็ได้ติดกลีบหัวปลีของเราครบทั้งหมดสี่ชั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวคิตตี้ให้ดู เห็นไหมว่าด้านล่างจะมีริ้วสวยเหมือนกลีบบัวของจริงเลยค่ะ ตรงนี้ หัวปลี ตรงนี้เป็นหัวปลีนะคะ ด้านในของหัวปลีสวยมากเลยค่ะ และขั้นตอนสุดท้าย ประดับเทียนและธูปค่ะ วางเข้าไปแบบนี้เลย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบอยากให้มีสีสันมากกว่านี้ก็สามารถหาดอกไม้สีอื่นมาตกแต่งแซมเพิ่มเติมได้นะคะ สวยค่ะ และเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่คิตตี้ทำหัวปลีในวันนี้นะคะ ก็คือการแกะหัวปลีไปผึ่งลมนะคะ ให้นิ่มก่อนนะคะ แล้วเราจะพับได้ง่ายมากๆเลยค่ะ จะไม่แตกนะคะ ถ้าแกะมาสดๆเลย เรารู้แน่นอนเลยว่ามันแข็งมันจะแตกพับไม่ได้อย่างแน่นอนค่ะ อย่างนี้เลย โอเค สำหรับวันนี้คิตตี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ มีคำแนะนำหรือติชมสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้คิตตี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้คิตตี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ